สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว ebay ทุกคนนะคะ วันนี้มีคำถามมาจากน้องๆอีกแล้วค่ะ มีน้องๆถามพี่มาว่าอยากขาย ebay แต่ไม่มีเงินทุนจะขายอะไรได้บ้างคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ พี่อยากจะตอบแบบนี้นะคะว่าการที่เราจะขายของบน ebay แล้วเราไม่มีเงินทุนเนี่ย มันจะต้องแบ่งเงินทุนที่ว่าเนี่ยออกมาเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่1คือเรื่องของสินค้า ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราไม่มีเงินทุนแล้วแต่เราอยากขาย ebay เราจะขายอะไรดี นั่นก็คือว่าวันนี้เนี่ยน้องมีของอะไรที่เราชอบสะสมไหม อย่างเช่นเราอาจจะเคยสะสม บัตรโทรศัพท์ เราอาจจะสะสมสแตมป์เราอาจจะเคยสะสมการ์ดโปเกมอนในสมัยเด็กๆอยู่นะคะ ของสะสมที่เรามีอ่ะนั่นนะคะ ก็คือเราไม่มีต้นทุนถูกไหมพอต้นทุนมันนานมากแล้วมันเป็นของสะสมที่วันนี้เราโตขึ้นแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านั้นแล้วเราสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาขายทำกำไรบน ebay ได้ค่ะ อย่างแรกคือของสะสมนะคะ อย่างที่สองหรือบางคนนะคะ สะสมพระเครื่องหรือว่าเราอาจจะไม่ได้สะสมหรอก แต่อย่างพี่เอนะคะ พี่เอเป็นคริสต์นะคะ เวลาพี่เอเนี่ยจะต้องไปวัดกับเพื่อนๆ ก็จะได้พระอะค่ะมา ฉะนั้นพระเหล่านั้นอะพี่เอในส่วนของมุมของพี่เอพี่เอก็ไม่ได้ใช้หรือเอาไปทำประโยชน์อะไรอย่างเราเก็บมาใช่ไหมคะเรารับมาเนี่ยเราก็สามารถนำพระเหล่านั้นนะคะพระที่เป็นเหรียญนะคะเราสามารถเอามาขายทำกำไรบน ebay ได้โดยที่เราขายแบบบิดประมูลสินค้าค่ะโอเคมันจะมีของสะสมแล้วนะคะมีพวกพระและที่เราแทบจะไม่ได้ออกสตางค์เลยแต่เราได้มาฟรีๆอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตนะคะไปดูคอนเสิร์ตเช่นไปดูแบ็คพิงค์มาแล้วเราเก็บตั๋วแบ็คพิงค์ไว้เราสามารถเอาตั๋วแบ็คพิงค์ที่เราเคยไปดูคอนเสิร์ตนะคะแล้วเราลองเอาตั๋วใบนั้นอะลองมา bid ประมูลบน ebay ก็ได้ตั๋วคอนเสิร์ตนะคะตั๋วหนังนะคะที่เราเคยไปดูในอดีตนะคะโปสเตอร์โปสการ์ดนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถเอามาทำกำไรได้บน ebay โดยที่ต้นทุนมันเป็นศูนย์นะคะหรืออันนี้คือประเภทแรกก็คือประเภทคนที่ชอบเป็นของสะสมนะคะหรือบางอย่างเนี่ยเช่นวันนี้เนี่ย เรา มีเสื้อยืดนะคะที่เรามีเป็นเสื้อยืดสปอร์ตเสื้อยืดอะไรที่เราใช้แล้วเราแบบไม่ใช้ใส่ไม่ได้แล้วหรืออ้วนขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะเราก็สามารถนำเสื้อของเราเนี่ยมาขายหรือบิดประมูลได้เราอาจจะมีเสื้อเชิ้ตตัวนึงเป็นแนวธีมฮาวายอะไรแบบนี้นะคะเราก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาขายบิดประมูลได้ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันเป็น used ใช่ไหมคะเราก็เอามาทำกำไรบน ebay ได้ฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินทุนแต่เราอยากจะขายของบน ebay ง่ายมากค่ะ ให้เรากลับไปค้นที่บ้านของเรานั่นเอง มีสินค้าประเภทไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ และมีน้ำหนักเบานะ ไม่ได้ใช้แล้วและมีน้ำหนักเบา เราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาขายแบบบิดประมูลสินค้าบน ebay ได้ค่ะ แต่ โจทย์ของพี่เอคือน้องเขาถามมาว่าถ้าไม่มี เงินลงทุนเราจะขายอะไรพี่เอตอบไปแล้ว แต่จริงๆเงินลงทุนที่เราจะต้องใช้บริหารจัดการบน ebay เนี่ยมันถูกแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือสินค้านะคะ ที่เราอาจจะต้องซื้อสินค้ามาแล้วเอามาขายบน ebay แต่วันนี้เนี่ยโจทย์ตัวนี้มันถูกตัดไป เพราะว่าเราเอาสินค้าที่มันเป็น use ที่มันเป็นของที่เหลือใช้ เอามาทำกำไรบน ebay นะคะ ฉะนั้นส่วนที่2มันคืออะไร ส่วนที่2คือเรื่องของการจัดส่งค่ะ พี่เอยกตัวอย่างแบบนี้นะ พี่เอยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราขายสินค้าได้บน ebay สินค้าของเราเนี่ยพอเราขายได้ปุ๊บเราจะต้องไปส่งสินค้าที่ไปรษณีย์เนาะพอเราไปส่งสินค้าไปรษณีย์เอาง่ายๆเลย ถ้าเราส่งแบบ e-package นะคะ น้ำหนัก 1 กรัมเนี่ยส่งไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มันจะตกอยู่ที่ประมาณ 285 บาทนะคะ คราวนี้ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราไม่มีเงินทุนนี่สิมันสำคัญมาก พี่เอบอกไว้ก่อนนะ วันนี้ถ้าเราขายของบน ebay อ่ะเราอ่ะจะต้องมีเงินทุนในการจะส่งสินค้านะคะ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าวันนี้คุณมีบัตรเครดิตนะคะ เวลาคุณส่งสินค้ากับไปรษณีย์อะค่ะ ค่าส่งสินค้าเนี่ยถ้าเกิดเกิน 200 บาทไป เราสามารถตัดผ่านบัตรเครดิตได้ ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยเขารับบัตรเครดิตแล้วนะคะ แสดงว่าเงินที่เราหมุนในการทำธุรกิจของเรา มันก็จะอยู่ในรอบของการตัดบัตรเครดิตของแต่ละใบที่เราใช้บริการนั่นเองนะคะ งั้นเราสามารถบริหารจัดการบัตรเครดิตของเราให้ดีนะ ในการที่จะเป็นเงินในการเป็นค่าจัดส่งของเราค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ถ้าเราคิดง่ายๆ แล้วในแต่ละเดือนเนี่ย เราจะประมาณค่าจัดส่งเราอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเป็นน้องๆที่เพิ่งเปิดร้านใหม่ๆนะคะ พี่เอจะให้เราเตรียมเงินไว้เลย ค่าจัดส่งเนี่ยประมาณ 10,000 ทำไม เพราะพี่เอยกตัวอย่างเป็นว่าเราส่งของเนี่ยวันหนึ่งแค่1รายการนะ ถ้าเราขายของได้วันละ1รายการ 30 วัน พี่เอตีประมาณว่าค่าจัดส่งเนี่ย300 บาทต่อ1รายการต่อ1วัน ฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ตกประมาณ 9,000 บาท อย่างวันนี้ค่ะเมื่อกี้พี่เอไปส่งของที่ไปรษณีย์มานะคะ ค่าจัดส่งของพี่เออยู่ที่ 2,300 บาท โอ้โห เห็นไหม นี่แค่วันเดียวของพี่เอนะ ฉะนั้นแล้วน้องๆเนี่ยเราจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะงั้นเรื่องเงินลงทุนน่ะ เรื่องของการหาสินค้ามาขายเนี่ยมันไม่ได้สำคัญมากนะคะ เพราะเราสามารถหาของที่เหลือใช้ของเราแหวนเครื่องประดับของเราเครื่องเงินของเราที่เราไม่ใส่แล้ว เราก็สามารถเอามาบิดประมูลสินค้าได้ แต่สิ่งที่มันสำคัญมากๆ มากกว่าเงินลงทุนที่เราจะซื้อสินค้านั่นคือเงินที่เราจะต้อง มาบริหารจัดการเรื่องของการจัดส่งสินค้าค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าจะมีคำถามอะไรดีๆจากน้องๆอีกนั้นนะคะ รอติดตามในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ